สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะตลุดนี่โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยง เออเที่ยงเที่ยง เออเที่ยงเที่ยง พาลูกสาวอันกำลังออกไปร้านค่ะ มาบ้านเมื่อเช้านี่ หลังจากที่ เตรียมของขายอย่างไรแล้วเตรียมของมาให้คนงานเราก็พาลูกสาวมาบ้านมาเบิ่งบ้านค่ะ ให้ลูกสาวนั่งรถนี่ <laughs> นั่งบนั่งสั่นลาง นั่งสินั่งสั่นเครื่องน้ำแม่ จ้าโอ้สวัสดีค่ะโอ้ ฮัลโหลแม่ขับรถบ่เก่งตัวนี้ มันนี่แข่งบอลผุนผู้บ่าวนักบอลแข่งบอลบึมบึมด้วยพุ่นค่ะ เออบึมบึมด้วยพุ่นเอิ้นปะเต็มมาเบิ่งเร็ว เต็มเอ้ย เอิ้นปะเต็มเร็ว อะเต็มเอ้ยโอ้ยไม่เฮ็ดปากหยูปากจูใช่ปะเต็มคือแต่ว่า ปะเต็มจ้าเอิ้นเต็มเบิ่ง เต็มเอ้ยเออเต็ม โอ้บราโวโอ้เอิ้นเต็มได้กับตบมือให้แน่วังสิติ เต็มเอ้ยนั่น เอาโตเอาโตมาแล้วคนนี้หลายเห็นเอาโตมาเพิ่นเห็นรถมาเพิ่นว่าเอาโตเพิ่นว่า เพิ่นเห็นรถแล่นผ่านค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาโต <laughs> เอาโตลูกสาวข่อยไปซี่รถเขา เขาสิมาซับประกอบข่อยแล้ว แล้วใส่เบื้องภาพบรรยากาศผู้บ่าวเตะบอลที่พุ่นนะคะเนาะ บ๊ายบายกันลูกจุ๊บกัน จุ๊บปะปะเต็ม นั่นผู้บ่าวกำลังแข่งบอลค่ะ แข่งตอนเที่ยง ม้วนมวนได้พี่น้องช่วงนี้ข่อยได้หาเงินโอ้ว้าวว้าว ข่อยได้หาเงินช่วงนี้ข่อยก็ม่วนล่ะค่ะ พุ่นน่ะ คนก็นั่งก็จอแกแจอยู่พุ่น ลูกค้าก็เริ่มลังมาแล้ว เดี๋ยวสปิดกล้องกันเด้อค่ะเด้อมันสิไปเห็นหน้าเพิ่น มันสิยาก เขาสิมาฟลลองข่อยที่หลัง มันสิยากนะคะพุ่น เวลาเห็นมาพุ่นลูกพุ่นเออเอาโตพุ่น เขาแข่งบอลพุ่นเขาแข่งบอลพุ่น แล้วมาพุ่นอุ้ย เสียงรถจ้าผู้ใดมา พุ่น ได้ยินเสียงรถเท พุ่นพุ่นว้าวว้าวน่ะลูกพุ่นว้าวว้าวพุ่น เออว้าวว้าวติล่ะ เอิ้นว้าวว้าวติล่ะ เอิ้นว้าวว้าวเร็วๆ เนี่ยลีนา เอาช็อกโกแลตมาให้แม่กินน้ำเนี่ยไว้ <laughs> ไม่คือของ่ายแท้ ขับขึ้นมาลูก อีหยังก่อ อีหยังก่อ เออเขาเตะบอล หลายไปเตะบอลเตะลูก ช่วงนี้กำลังพักเบรกค่ะเบรกครึ่งแรก สาวหลาก็อ่อนอวยพ่อปนีแหละตั้งแต่เช้าแล้วอย่าไปถนนดำนะอย่าไปถนนใหญ่นะลูก ย่างมาทางนี้แล้วนี่ฮะ นั่งก็นั่งดีๆได้ไหมจะสะพิงมันสิงวยได้ลูก โอ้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 เธอก็จะเมนโนเนลีนาเอ้ย <laughs> ย่างตุ้มเป๋ตุ้มเป็นไป เฮ้ย ไอ้ลองเต้นเบ้ง เต้นเบ้ง <laughs> ไม่เสียฟรีมันของกับตาข่ายแต่ลูก <laughs> มาก่อนเห็นนี่เร็วเร็วเร็ว นั่งกินให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ไม่ใช่สยางกินไหลโอ้ย แม่เวียนหัวน้ำเลยบัดนี้ แม่ปวดแขวแค่แม่น้ำนี่ เออแค่แม่หันละยิ้มหวานให้ปะเต็มปะมิ้นปะพายเบิ่ง ผุ่นพุ่นปั่นจักรยานพุ่น เออจักรยานพุ่นมอไซค์มาแล้วพุ่น มอตลาดมาแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะวู้คือเท่แท้ว่า เท่บ่ลูก ว่ามันรถปะเต็มบ่นั่นเหรอ ปะเต็มว่าลงคลิปยาวๆหน่อยเด้อ ลงคลิปให้ข่อยยาวๆแน่ว่าซั่น ปะเต็มเพิ่นยังว่าลงเงินคลิปมันเชี่ยวข่อยยาวๆแน่ ข่อยเบิ่งภาษาใจ <laughs> ว่าซั่นว่าโอ้ยสิพยายามเด้อค่ะ แซ่บบ่ลูก เช็ดปากออกบ่ เฮ้ย เฮ็ดหนังสั่นนั่น นี่ผ่าเช็ดปากออกเร็วๆ พุดเส้นนี่เออมันจกกระโปกนี่พุดเส้นเราจะได้เอาไปถิ่มไว้ไว้ เร็วๆลูกเช็ดเช็ดปากออกนี่เอานี่เช็ดเออพุด <laughs> เช็ดปากออก พุ่นกระดอกไม้เต็มสองข้างทางอยู่พุ่นพี่น้อง มันนี่ก็ครึ้มฝนอีกคือเก่าหนละแต่ว่าแดดอุ่นมื้อนี้ เช็ดปากแล้วลูกพุดเส้นแล้วพุดเส้น เออพุดเส้น เออบอกมาเต็มเอ้ย ผู้บ่าวนักฟุตบอลมาแล้วเด้อพุ่น อ่ะฟุตบอลมาแล้วพุ่น บ่แลนไปลงไปแข่งน้ำเพลินเด้อขึ้นมาลูก นี่นะ ขึ้นมาเร็วๆพุ่นเพิ่นมาแล้วเด้อเพิ่นมาแล้วเด้อเร็วๆเพิ่นเตะบอลอัดเจ้าเด้อเร็วๆ <laughs> มาพูดเส้นนี่แล้วๆเนี่ย นี่นะ แซ่บบ่ช็อกโกแลตนะ แซ่บมากๆเลย <laughs> บอกมาเต็มเด้อมันแซ่บมากๆเลยนะช็อกโกแลตนี่ พูดน่ะปะเต็มไหมเราพูดน่ะ มันแซ่บมากๆเลย <laughs> อย่าไปเจอว่าไปนะกลับมา เพิ่นเห็นหมูผุนเพิ่นเห็นหมูยางก็ผุนแล้ว มาเสร็จมือก่อนไว้ๆนี่ลูกมาแล้วหนึ่งช็อกโกแลตเปลี่ยนไปแล้วแล้ว จ้าคนเก่งอ่ะเช็ดมือก่อนค่ะ อ่ะปูดเจนก่อนนะคะ เช็ดปากด้วยบ่เอาทิ้งนะ มาเก็บเลยคนสวย พูดน่ะ มาเอาขยะทิ้งให้ยังมาเก็บเลยนี่เร็วๆมาเก็บขยะเจ้าของเลยนี่เร็วๆมา บ่อุ้ยล่ะ <laughs> บ่อุ้ยล่ะเร็วๆ เนรีนะบ่อุ้ยนะบ่อุ้ยนะ มาเก็บเร็วๆมาเก็บขยะนี่เก็บขึ้นมาลูกเก็บขึ้นมานั่นแผ่นนึงนั่น เก็บมาให้แม่เร็วๆค่ะเก่งมากๆเลยเอามาให้แม่นี่แม่ <laughs> ขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยปรบมือให้หน่อยบราโว เก่งมากๆเลยโอเซลฟี่ติลูก อันอัน อันเร็วเร็วเร็วบอกกันสู้เขานะเร็ว สู้เขานะ บ่ไปนะลูกบ่ไปนะ เออกลับมาลูก กลับมา ป้าแม่จะไปเตรียมของแล้วป้าพ้นจีแข้งบอลแล้วแล้วป้าลูกป้า บายบายกันแล้วมาบายบายกันแล้ว มาบายบายทั้งนี้บ่ไปนะ ไปละป้าพ่อลูกป้าบายบายกันแล้วป้า แม่ไปเตรียมของขายแล้วแล้ว โอ้ยบัดสิบายบายคือเฮ็ดจังสันบายบายแล้วบายบาย เดี๋ยวพาลูกไปเตรียมของขายก่อนค่ะเอาไว้สำนีก่อนเด้อ <laughs> อุ้ยอุ้ยว่าสันนางว่า นี่แม่นซิงซาได้ลูกพุ่น นักฟุตบอลกับบาดเจ็บอยู่พุ่น ล่มปางงางอยู่พุ่นไปแล้วปะ ใส่ปะเต็มมันน่ะโอ้ย นี่นี่น่ะเยอะเอิ้นมั่วเลยลูก อยู่ในโคกในปางที่ปะเต็มบ่มาดอกปะเต็มไปหนาห้านพุ่น มาเต้นมึงบัดนี้ทานเส้นโตปลาลา จึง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 โอ้ยได้นะ <laughs> โอ้ยได้
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.